ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้พบกันแล้วก็อยู่ในรายการเกมมนุษย์ไส้กรอกวันนี้เราก็จะมา ขี่มังกรเล่นกันนั่นเองนะทุกคน นะ ดูนะ ทุกคน นี่คือการพ่นไฟนะทุกคน โอ้ยไม่รู้จะโดนไหม ปุ้งระเบิด เห็นไหม ก็เราก็จะพาทัวร์แมปกันเนาะแถวๆนี้ก็จะเป็นพวก โรงอะไรต่างๆ ตรงนี้ก็จะมีมังกรฟรีให้อยู่นะทุกคน แต่ผมได้มังกรที่มัน drop อยู่ตรงนี้เนาะ นะ เดี๋ยวเรา ก็ขี่มังกรได้ประมาณนี้นี่คือขึ้นนะนี่คือลง เปลี่ยนตำแหน่งไงนี่คือลงจากมังกร เติมน้ำมันอะไรก็คล้ายๆรถนะทุกคนแต่มันจะมีระบบไฟบอลที่เพิ่มเข้ามาเนาะ ก็ถ้าใครอยากได้มังกรฟรีก็มาเอาตรงนี้ก็ได้นะทุกคน เวลาการฝึกซ้อมก็จะมีจำกัดด้วยเนาะ ลองยิงมังกรทิ้งดูดิ บุ้ง มังกรงอน ยิงตามมังกรไป อ้าวมังกือหายไปแล้ว มังกือตรงนี้เป็นประกอบฉากหรือว่าขี่ได้ โอเค มีงานยิงตาย เกาะที่มังกรได้ไหม เฮ้ย เจ๋งจัด อันนี้ก็เกาะขึ้นมังกรได้ดิ <laughs> เดี๋ยวเราไปขี่หุ่นยนต์กันดีกว่านะทุกคน เฮบารูโชเคอ เวลาเราถือ RPG เราจะแบบ ย่องไม่ได้นะทุกคน แอติเซเนลเวพอน บุโกต่อต้านต่อต้านต่อต้านทหารราบ Fire Open Fire หมูระเบิด อ่ะ ระเบิดควันอีกจุดหนึ่ง นี่ที่เลย นี่ วัดเดวัดเด เดี๋ยว ไงมาแล้ว หุ่นยนต์มาแล้ว หุ่นยนต์ไปไหนอะ ยนต์เดี๋ยวนะหุ่นยนต์ยนต์ นั่นนี่ What is หุ่นยนต์หายไปไหน วันมีคนแย่งหุ่นยนต์เราไปแล้ว
ฮัลโหลสวัสดีครับวันนี้บอกกัน มาต่อกันแล้ว นี่ เราก็ได้รถมาแล้วนะทุกคน ตอนแรกมันจะเป็นร่างหุ่นยนต์แบบนี้ก่อนนะทุกคน เราสามารถกดเปลี่ยนร่างได้ที่ตอนนี้มันที่มัน cooldown อยู่ตอนนี้นี่คือพุ่งเนาะ ไอ้ skill ฟ้าๆนี่คือ skill ของการ์ดที่ผมใช้นะทุกคน นี่กระโดด เดินหน้าเดินหน้าก็เป็นการเดิน เดี๋ยวรอเปลี่ยนร่างอีกรอบนะทุกคน เลือดก็ไม่ใช่เหลือเยอะอะไรโดน ยิงตามหลังตลอด นี่คือการโจมตีนะทุกคน มันต้องรอชาร์จแป๊บหนึ่งนะ กระบอกปืนร้อนจัด มือมีอาวุธด้วยนี่ก็จะเปลี่ยนกลับเป็นรถนะทุกคน ตอนแรกมันจะเป็นร่างเมื่อกี้ก็คือเป็นหุ่นยนต์นี่ รถนี้ก็วิบากใช้ได้ เดี๋ยวเอาไปให้คนอื่นดีกว่า นะก็สำหรับคลิปนี้เราก็จะไปขับ UFO กันต่อเลย โอ๊ย ชน ว้าว หุ่นเล็ก มาขี่ UFO ดีกว่า UFO ก็ขึ้นลงเหมือนมังกรเลยนะทุกคน เปลี่ยนตำแหน่งอะไรก็เหมือนเลย แต่อันนี้มันจะไม่มียิงนะทุกคน UFO นี่ใช้หนีอย่างเดียว ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ก็ได้นะครับบ๊ายบาย สวัสดีครับ